ออกมาหาแหล่งตกปลา โอ้มันชันดีจัง เละด้วย เมื่อคืนฝนตก ตรงนี้ก็น่าจะตกได้นะ แต่ก็ต้องคอยระวังคลื่นนิดนึง เดี๋ยวไปดูหาทางอื่น ขึ้นก็ลำบากลงก็ลำบาก โอเคเดี๋ยวไปหา ทางอื่น แต่ตรงนี้ดูจะเป็นหมายที่สวย วิ่งมาจนถึงอีกฝั่งนึงละ ยังหาทางลงที่ ง่ายๆไม่ได้ ฝั่งนี้เป็นหน้าผาหมด ไม่แน่ใจว่าเขาจะอนุญาตให้ลงไปหรือเปล่าด้วยซ้ำ ตรงนี้ลงได้ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน เละหน่อยเพราะเมื่อคืนฝนตกลงได้จะขึ้นได้เปล่ายังไม่รู้เลย โอเค ถึงว่าหน้าผาแรก โอ้โหคลื่นอย่างนี้ตกคนเดียวได้ไหมเนี่ย โอ้ค่อนข้างไกล ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่มันทำเลดีกว่านี้อีกหน่อยนึง ไปกลับขึ้นไป ลงทางไหนวะเมื่อกี้ ตรงนี้ก็มีทางลงอีกอันหนึ่ง อันนี้ดูจะง่ายหน่อย โอเค วิ่งต่อ ดูไปเรื่อยๆ ลงไปดู เผื่อจะเจอไม้เด็ดๆ gear shop ของที่นี่ นะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสจะถ่ายมาให้ดู ตกไหวไหมเนี่ย ในที่สุดเราก็เจอคนตกปลาแล้วนะครับ โอ้ยดีใจจัง ถ้าเป็นคนตกปลาด้วยกันนี่ก็คงจะรู้นะครับว่า เวลาเจอหมายใหม่ๆแถมมีนักตกปลาเจ้าถิ่นอยู่เนี่ยคงไม่พลาดที่จะต้องเข้าไป คุยด้วย นะครับ ถ้ามองจากตรงนี้วิธีที่เห็นก็คือเป็นการตกแบบทุ่นลอยนะครับ เหวี่ยงไปไม่ได้ไกลมากอยู่ประมาณใกล้ๆโขดหิน สายชิ่งน่าจะประมาณสักเมตรนึงได้ กำลังเหวี่ยงเลย เนี่ยเขาก็ตกอยู่ข้างหน้าแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาได้ปลาอะไรบ้างยัง เดี๋ยวขึ้นไปดูกันโอ้ดูบ้านแต่ละหลังสุดยอดอะ อยู่บนเนินนะครับแล้วก็มองมาแบบเห็น เนี่ย เป็นโอเชียนอย่างนี้เลยโอ้โห เอาสักหลังไหมเนี่ย ยิ่งหลังนี้ยิ่งสุดยอดเลย4ชั้นนะ เห็นหมดทุกชั้นเลย ถึงแล้ว <coughs> เดี๋ยวลงไปดูกัน ว่ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆ เหมือนว่าจะได้ปลาแล้วนะครับ ได้แล้ว ได้เลย Oh, you don't want it? Too small. Ah, okay. ใช้แค่ ขนมปังเนี่ย เอาเบ็ดผูกกับทุ่นมา ถ่ายมากเขาไม่ค่อยชอบ <laughs> ข้างล่างน่าจะเป็นทุ่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทุ่นหรือเป็นเหยื่อชำ ตกตรงนี้ก็ต้องระวังพอสมควรนะ คนนี้จะเหวี่ยงออกไปไกลหน่อย ขึ้นไปแล้ว ได้อีกแล้วนะครับ โอ้ดูจะตัวใหญ่หน่อยด้วยวันนี้ เข้าไปดูใกล้ สีแวบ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 เลย เสียวนะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึง ว้าว How you call this one? What is name?
I don't know.
<laughs> Wow. It's very cool. Ah, I got three fish over there. Oh, look at that. Wow. น่าตกไหมแบบนี้ <laughs> ว้าว หน้าตาประหลาดประหลาด ลายเหมือนพวกปลาเก๋าเหมือนกันนะ สมคุณไหม อ๋อก็ดู วัดขนาดก่อนครับ It's good. <laughs> ที่นี่ปลาตัวเล็กนี่เก็บไม่ได้นะต้องเก็บดีๆเอาไปซ่อนละ <laughs> ใช้เกี่ยวขนมปังแล้วนะง่ายๆ โอ้ปลาเยอะจริงออสเตรเลียเสียดายผมไม่ได้เอาเบ็ดมาด้วย เบ็ดที่เขาใช้นี่เป็นเบ็ด2ตัวนะครับ มันเกี่ยวเข้าไป2ตัว แล้วก็ม้วนธรรมดา ม้วนแล้วก็บีบตูดเป็นบ้านเรา ไปแล้วครับ วางหัวเลยครับ แกโยนไกลนะ สองครั้งก็โยนใกล้ๆติดกองหินนะแต่นี่แกโยนลงไปไกลครับ แล้วเก่งมากเลย โอ้ยปลาวิ่งไปทางขวา แป๊บเดียวเองได้อีกแล้ว เก่งมากๆเลย โอ้ยตกสนุกมากปลามันเยอะมากครับ เป็นประเทศที่โอ้โหแบบอุดมสมบูรณ์มาก ผมยังเสียดายว่าไม่ได้เอาเบ็ดมา โอ้สุดยอดสุดยอด แค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขแล้วนะครับ ถ้าคนตกปลานี่บางทีไม่ต้องตกเองก็ได้นะดีเหมือนกัน <coughs> มาแล้วโอ้ย ตัวใหญ่เลย ลำบากตอนเอาขึ้นเนี่ยมันถึงต้องมีเบ็ด2ตัว ผมว่าเพื่อไว้สำหรับเกี่ยว เอ้าตัวอะไรเนี่ย ปลาแปลกๆขึ้นมาอีกแล้ว อย่าถามผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไซส์ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บได้ไหมตัวนี้มันขนาดมันถึงไหมนะ น้ำหนักดูแล้วก็น่าจะประมาณ เกือบโลเหมือนกันนะเนี่ย เบ็ดมันเป็นเบ็ดสองทางเบ็ดสองตัวนะไม่ใช่สองทาง ไม่รู้แกจะทำอะไรต่อ ถือกรรไกรไปด้วย ตัดอะไรเอ่ย ผมก็ไม่รู้กฎของที่นี่นะครับแต่รู้ว่าเวลาเขาตกเนี่ยเขาต้องซื้อไลเซนส์นะครับ เหมือนจะฆ่าปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค good <laughs> เอาไปซ่อนนะครับไม่รู้ทำไมถึงต้องซ่อนเหมือนกัน ปลายืม <laughs> สวยงาม เป็นสดๆปลายืมก็เท่ได้เนาะ เย้